ก็อันนี้ เป็นโปรเจกต์ Among Us ซึ่งเราก็มาจาก เพจของผมที่เป็นชื่อว่าเพจเทพอีโป้ ปั้นขึ้นมาขำๆ แล้วก็เลย แจกจ่ายให้เพื่อนๆ เอาไปทำ custom กัน ซึ่งก็จะได้ หลากหลายรูปแบบ นะ ตอนแรกเราจะเน้นไปที่กันดั้ม แต่ก็มีที่มันไม่ใช่กันดั้มโผล่มาตัวหนึ่ง ก็เป็น <laughs> จากเรื่องจาก ตัวเนซึโกะจากเรื่อง Demon Slayer ที่เหลือก็จะเป็นจากกันดั้มเป็น Super Robot เราก็จะเน้นที่ว่า Bandai ผลิต SD ตัวไหน ก็ทำตัวนั้น ถ้าไม่ผลิตเราก็ไม่ทำ เพราะเราขี้เกียจ modify แล้ว แค่เอามา combine กันก็จะอ้วกแตกอยู่แล้ว ก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ ที่มาของโปรเจกต์ไม่มีอะไรมากครับ อยากจะ present ว่าเรา ก็ทำอะไรน่ารักน่ารักได้ นะ ดูจากหน้าตามันก็น่าจะเข้ากันแหละ